สนับสนุนโดยลีลาวดีฮอลิเดย์ กอมฟีน่าแอสตาแซนทินพลัส ช่วงอร่อยรอบโลก ชิมชาบูเจงกิสข่านท้าลมหนาวสไตล์ญี่ปุ่น ห้ามพลาด เด็ดขาด อร่อยรอบโลกเราอยู่กันที่จังหวัดชิบะประเทศญี่ปุ่น กับฟาร์มแสนอบอุ่นอย่าง Mother Farm ที่เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมความสวยงามของธรรมชาติ และความน่ารักของสัตว์ รวมไปถึงอาหารอร่อยๆของที่นี่อย่างชาบูเจงกิสข่าน
ไม่ใช่ อันนี้มันน้ำจิ้ม
แล้วมาชนทำไม
ก็เห็นคุณนิรุตมีนมที่ทำที่นี่แวบเดียวเราก็หายตัวเข้ามาในร้านคุณผู้ชมครับ
นมสด
เป็นบาร์บีคิว terrace ในนี้จะมีผลิตภัณฑ์ของฟาร์มนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ เรานั่ง terrace จริงๆ แล้วด้านหลังเนี่ย ด้านขวามือคุณผู้ชมเนี่ยเปิดไปเห็นเขาแล้วอร่อยไหม
ชื่นใจมาก
ลืมถาม
หวานธรรมชาติ
และนี่
แล้วมันมีครีมของมันอยู่อ่ะ
จริงป่ะ
เป็นก้อนๆอยู่ข้างในอ่ะ
ของผมสั่งแบบร้อนเดี๋ยวคงมา
เดี๋ยวมาวางให้มันเย็นแล้วค่อยดื่มมาด้วย
ฮะ ด้านหลังเนี่ยเป็นเขาสวยมากวิวสวยมากแต่วันนี้พอดีมีละอองฝนทางร้านเลยปิดไม่ให้เรามองวิวใช่มีลม
สวย แล้วมีลมด้วยมีลมแล้วฝนเข้ามา
ครับ
เริ่มร้อนแล้วพี่เอ๋เริ่มเอานี่ใส่ก่อนไหม
ครับ โอ้โหผลิตภัณฑ์ที่นี่ก็จะมี
ที่นี่มีอันนี้อะไร
ฮะ
ไส้กรอกเลย
ไส้กรอก
ไส้กรอกจะเป็น
น้องลูกวัว
ไส้กรอกลูกวัวลูกไส้กรอกหมู
ลูกหมู
แล้วนี่ก็มา
เป็นต้น ครับ
ก็เหมือนกับเบคอนนะ
เบคอน3ชั้นหมู3 ชั้นโอ้โหอันนี้ทีเด็ด
เบคอนนะ อันนี้อะไรพี่เอ๋เล่าให้ฟังชิ้นใหญ่นี่
บอกเลย อัน นี้ชิ้นใหญ่นี่เป็นเนื้อนะฮะ
เนื้อวัว
เนื้อวัว
นี่ก็เนื้อแต่ว่าเป็นเนื้อแกะ
เนื้อแกะนี่แล้วก็จะเป็นซี่โครงแกะนี่
มาก็มานี่เป็นสองชิ้นนะก็มาวางดูให้มันดูใหญ่
2 ชิ้นนี่แล้วนี่ก็เป็น
เนื้อวัว
เนื้อวัวนะครับส่วนเท่านี้ก็เป็นผักวิธีการง่ายที่สุดถ้ามาที่นี่ก็ตู้ด้านหลังเรียบร้อยก็เลือกมาก็มาวางแล้วก็ทานกันเลยขออนุญาตวางเจ้านี่ก่อนคุณผู้ชมฮะนี่ทานแบบญี่ปุ่นเขาก็
เขา ไขมัน ละเลงก่อนดิเขาต้องละเลงมาทำให้เรามา
วางไขมันนี่เชิญฮะโอ้ขอบคุณครับ
โอ้สาธุ
ครับ
นี
นอกจากพาเข้ามาเที่ยวแล้วให้เขาทำอาหารให้ทานด้วย
่ โอ้ยช่วยกันช่วยกัน
นะฮะ วางพอมันใกล้สลบแล้วเดี๋ยวว่ากันโอเคสวยงาม
อันนี้วางกลางนะ
ครับ ทีเด็ดเลย
เขาบอกงี้เลยดีกว่า แซ่บ
โอเคทีเด็ดเลยถ้ารอไม่ไหวโต๊ะข้างๆปิ้งเสร็จแล้วก็ไปจิ้ม
ไปกินเขาก่อนไหมไม่ได้ไม่รู้จักไม่รู้จักไม่รู้จัก
<laughs> รอ อะไรอย่างรู้อย่างเป็นนักท่องเที่ยวชาติอื่น
ไม่รู้จักกันอย่าไปเล่นอย่าไปเล่น
<laughs> กลิ่นหอมมากคุณผู้ชมผมรู้แล้วนี่มันสุกมันไม่ได้สุกจาก การนาบกับกระทะนะฮะมันสุกจาก
ไอของผัก
ไอใช่ไอร้อนที่ผ่านผักขึ้นมาโอ้โห
มันจะอร่อยแค่ไหนท่านผู้ชม
จะบอกเลย เจ้าหมูนี่ต้องสุกหน่อยนะครับ
ต้องสุกต้องสุกฮะแต่แกะเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วเขาบริโภคได้เลยนะ
ทำไมหอมนม
มันหอมนมทำไมอ่ะ
อ๋อ
ผม
นี่หอมนมเพราะว่านมผมมาแล้ว thank you thank you
นมร้อน โอ้ยนมโรโต
คุณผู้ชม ไม่อยากจะคุย นมสดที่นี่ดูใกล้ๆมันลอยเลยนี่คุณผู้ชมดู
ผมเป็นเย็นมันอยู่ในน้ำมันอยู่ในน้ำนม
นี่ผมมันลอยไปเนยเหมือนเนยอยู่ข้างหน้าเลยเนี่ย นี่ลอยเหลืองๆเลยเนี่ย
เพื่อสุขภาพบอกว่าคนที่อายุมากแล้วให้ดื่มนมจำนวนมากขึ้น เป็นไงอ่ะ
มันก็อร่อยมากผมรู้แล้ว
ร้อนเลย
กลิ่นเนี่ย มันคือกลิ่นเจ้าไขมันที่เรามาใช้เนี่ยแหละที่มันลอยขึ้นมาโหคุณผู้ชมอร่อยมากต้องบอกงี้อร่อยจริง
อ่าใช่ใช่
โอ้โหนี่คือเริ่มเมื่อกี้เริ่มชิ้นประมาณนี้ตอนนี้เริ่มคีบทีละ2ชิ้น
เพราะว่า
อร่อยมาก
ทุกอย่างได้ที่หมดแล้ว
อร่อยมาก
ท่านผู้ชมต้องมาเลยนะ
อัน นี้ไม่ได้โม้ บอกเลยว่าอร่อยมาก
ไม่มันเป็นมื้ออาหารที่แปลกอีกมื้อหนึ่งนะมันมองเหมือนจับฉ่ายจับฉ่ายยังไงก็ไม่รู้นะ
มั่วๆแล้วรสชาติดีมาก
แต่ว่ามันไม่จับฉ่ายเลยนะครับ
ไม่ใช่เราหิวมื้อแรกไหม
ไม่ได้เกี่ยวเลยครับ
ใช่ไหม ผมบอกเลยว่า Mother Farm ฟาร์มคุณแม่แห่งนี้ครบเครื่องนะฮะไม่ต้องไปถึงนิวซีแลนด์เมืองเรื่องอาหารก็โอ้โห ครบขออนุญาตทานก่อน
นี่โอ้โหนุ่มนุ่มนุ่ม นุ่มนุ่มนุ่ม
อันนี้นุ่มอันนี้2ชิ้นลวดเขาเรียกว่าทวิน
ถูก อันนั้นก็เนื้อน่ะ